ความสำคัญคือคุณชัดเจนแค่ไหนว่าคุณเป็นใครศิลปะการถ่ายทอดเป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้ว่ายังไงเราก็จะโดนคนตัดสินทำไมเราได้ยินปัญหาของเพื่อนหลายคนหรือคนหลายคนเนี่ยทำไมเขาดูเจอแต่เรื่องที่มันแบบไม่ค่อยราบรื่นในชีวิตดูเจอปัญหาชีวิตอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเขาได้รู้จักสิ่งนี้นะมันจะทำให้เขาอะทุกข์น้อยลง
อืม อืม อ๋อ
ปล่อยวางได้ง่ายขึ้นคือเรารู้จักตัวเราเองแล้วว่าเราจะสื่อสารกับใครเพราะว่า branding อ่ะมันมันไม่ใช่เรื่องของแบบเฮ้ยคุณต้องรู้ทฤษฎีอะไรมาแบบเยอะก่อนอะ
อืมอืมอืม อ่ะสวัสดีครับผมทิติวัฒน์ห้วยหงทองนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INDY SOCIETY นะครับซึ่งก็จะมาเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจชีวิตที่น่าสนใจของแขกรับเชิญนะครับซึ่งเป็น Specialist นะครับในเรื่องต่างๆนะครับแขกรับเชิญของเราวันนี้ครับคุณอีฟชุ่มฉ่ำ Branding นะครับเดี๋ยวไปพบกันเลยได้เลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่ออีฟนะคะ ภัทรจารินทร์สุวัชรานนท์ค่ะ ตอนนี้ก็
อืม
ทำชุ่มฉ่ำ Branding อยู่นะคะ เป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็มีหลักสูตรเล่าเรื่องสามทีให้ได้ใจคนหรือว่าเล่าเรื่องสามทีมียอดขายค่ะ
เล่าเรื่องสามนาที
เล่าเรื่องสามนาที
อ่าหรือว่าเล่าเรื่องสามทีแล้วเลิกเล่าเลย
ไม่ใช่
เล่าเรื่องสามนาทีใช่ไหม
เล่าเรื่องสามนาทีค่ะ
เอาในฐานะที่เป็นนักเรียนในคอร์สนี้นะครับต้องบอกว่าเอ่อชื่อเรื่องเล่าเรื่องสามนาทียังไงให้ได้ใจคนใช่ไหมอ่า
ใช่ใช่เพราะเราเจอกันมาตั้งแต่สามปีที่แล้วใช่
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เรารู้จักกันมาขนาดนั้นแหละใช่ค่ะ
สามสี่ปีแล้วครับอ่าโอเคก็จุดเริ่มต้นที่เชิญน้องอีฟมาวันนี้นะครับเพราะว่ามองเห็นว่าเป็นบุคคลต้นแบบที่ใครที่จะทำ branding อยากจะรู้เรื่องของการเล่าเรื่องยังไงนะครับ storytelling ยังไงเนี่ยต้องมาดูน้องอีฟแหละนะครับเพราะผมรู้จักน้องอีฟจากเพจเกลานิสัยอันตรายนะครับซึ่งเป็นเพจที่เรียกว่าดึง inner ของแขกรับเชิญออกมาได้แบบเฮ้ยแม่ง touch ใจมากเลยนะครับ touch ใจมากเลยนะครับก็เลยเชิญน้องอีฟมาวันนี้นะครับเดี๋ยว
อืม
ยังไงเดี๋ยวช่วยเล่าเรื่องราวความเป็นมาให้ฟังนิดนึงครับว่าเป็นยังไงครับ
อีฟนะคะเคยทำงานอยู่ที่มูลนิธิแห่งหนึ่ง ตอนนั้นก็คือคลุกคลีอยู่กับเยาวชนเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งตอนนั้นก็เลยเริ่มจะทำยังไงดีให้สิ่งที่เราทำอยู่ค่ะ เหมือนโปรโมทให้คนนิสัยดีอะตอนนั้นเป็นการสร้างแบรนด์
โอเคโอเค
แต่เป็นการสร้างแบรนด์ในเรื่องของ product มันก็คือความดี message ของความดี
อ๋อโอเค
เราก็เลยปรับ packaging ใหม่ทั้งหมดซึ่งออกมาในรูปแบบของรายการเกลานิสัยอันตราย
อืม
ซึ่งเราเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งก็มีน้องๆหลากหลายนะคะ ซึ่งเรารับผิดชอบเรื่องของ branding เรื่องของโซเชียลมีเดียค่ะ ตอนนั้นทำด้วยแบบ
อืม
passion สุดๆ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอะเข้าใจ product นี้นะว่าเพราะเราเติบโตมากับ
อืม เราเป็นคนดี <laughs> เพราะเราเป็นคนดีเออเราเป็นคนดีอ่าอ่า
เราชอบเราชอบเราพูดเราเราชอบเรารู้สึกว่าการที่เราประพฤติดีอ่ะมันทำให้เหมือนเราดึงดูดสิ่งดีๆมีเพื่อนรอบตัวดีมีกัลยาณมิตรรอบตัวเราก็เลยรู้สึกว่าทำไมเราได้ยินปัญหาของเพื่อนหลายคนหรือคนหลายคนเนี่ยทำไมเขาดูเจอแต่เรื่องที่มันแบบไม่ค่อยราบรื่นในชีวิตดูเจอปัญหาชีวิตอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเขาได้รู้จักสิ่งนี้นะมันจะทำให้เขาอะทุกข์น้อยลง
อืม อ๋อโอเค อืม อ๋อ
ปล่อยวางได้ง่ายขึ้น
โอเค
อ่าซึ่งมันก็ต้องเริ่มจากที่ตัวเราเองก่อนถูกไหมก่อนที่จะไปเจอโชคดีอะไรต่างๆค่ะเราเชื่อว่าเออเราต้องทำตัวเอง
ครับ โอเค ก็หมายถึงว่าตั้งต้นที่ตัวเราก่อนใช่ไหมครับ
ใช่เราต้องตั้งต้นที่ตัวเราเองก่อนนะคะเราก็เลยเหมือนกับโอเคเข้าไปทำตัว
อา
product นะคะตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเติบโตขนาดนี้เพราะว่าตอนนั้นเหมือนกะว่าจะจัดอีเวนต์เดียวแล้วก็
อืม เรียกว่าเซอร์ไพรส์ว่างั้นเถอะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ด้วยเพราะว่ากะคิดว่ากะจะจัดอีเวนต์หนึ่งแล้วก็คงน่าจะจบนะคะแต่พอเราเริ่มเอาสื่อค่ะที่เราไปสัมภาษณ์บุคคลมีชื่อเสียงต่างๆซึ่งตอนนั้นเนี่ย
อืม ครับ อืม อืม ยากไหม ไปหาบุคคลมีชื่อเสียงเนี่ย ในขณะที่เราแบบยังไม่แบบยัง No name อยู่
ใช้คำว่าคุณต้องมีความเชื่อในสิ่งที่เราทำมากพอสมควรหนึ่งคือเชื่อ
เราต้องเชื่อ เราต้องเชื่อก่อนนะ
หนึ่งต้องเชื่อว่ามันดีสองคือศิลปะการถ่ายทอดเป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้ว่ายังไงเราก็จะโดนคนตัดสินถ้าเราทำภาพลักษณ์อนามัยจัด
อืม อืม อาครับ อุ๊ย ขนลุกเลยเนี่ย
<laughs> ถ้าเราทำภาพลักษณ์อนามัยนึกถึงมันเป็นความดีเนอะปะแต่ถ้าเรามาโปรโมทแบบว่ามาจ้าทำนิสัยดีกันเหมือนโครงการแบบรักษาความสะอาดเนี่ย
อืม ครับ อ๋อ มันจะดูอีอี่ใช่เปล่าอี่ใช่เปล่า
มัน ไม่ใช่ไหมมันจะเออมันก็จะดูแบบ
อา อืมนะเออ
เออยังไงอยู่เนาะ เออเราก็เลยเหมือนกับโอเคเดี๋ยวปรับภาพลักษณ์ใหม่ให้มันกลมกลืนกับกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการจะไปสื่อสารด้วยเนี่ยค่ะสำคัญของการสร้างแบรนด์เนาะคือเรารู้จักตัวเราเองแล้วว่าเราจะสื่อสารกับใครแล้วเราก็เลือกกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการที่จะสื่อสารด้วยพอมันเจอจุดแบบ
อืม ครับ
spot ที่มันลงตัวค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยเป็นที่สนใจของสังคม
อา มันก็เลยเป็นเหมือนกับวงกลม สอง วงใช่ไหม ที่เป็นเรื่องของเขา
อ่าเหมือนกับวงอ่าเรื่องของเขาเรื่องของฉันอ่าใช่แต่มันมันไปโดนจุดมันก็เลยทำให้จุดติดง่ายมากก็เลยสามารถด้วยภาพลักษณ์ที่มันดีนะคะ
เรื่องของฉันและกลายเป็นเรื่องของเรา อา อืม ครับ
สามารถทำให้ดึงดูดดาราหรือว่าคนมีชื่อเสียง
เออแล้วคนมีชื่อเสียงเหล่านั้นเขาก็เปิดรับเรา อย่างเงี้ยเหรอครับ?
เขาก็คือเราต้องยอมรับเรื่องนี้ก่อนนะว่าคนมีชื่อเสียงทุกคนน่ะเขาก็คงไม่ได้เปิดใจอะไร
อืม
ง่ายๆถูกปะพอชื่อเสียงเขาก็จะสร้าง
ใช่ๆก็ทุกคนก็คงจะวิ่งไปหาเขาอะ หลากจะหลากหลายช่องทาง
เออชื่อเสียงเขาก็จะสร้างขึ้นมาฉะนั้นเขาก็ต้องดูด้วยว่าอะไรที่มันแมทชิ่งกับพื้นที่ของเขา
ครับ อา
ที่ตรงนั้นเนี่ยมันเหมาะไหมสมมติเขาไปแล้วภาพลักษณ์เขาจะดู
ดูดีขึ้นไหม
ดูดีขึ้นไหมหรือ
เขาจะแบบ อืม มันจะดีสำหรับเขาไหมอา
ใช่มันจะดีสำหรับเขาไหมฉะนั้นสิ่งที่เราเป็นหรือว่าภาพลักษณ์ของแบรนด์ค่ะมีผลมากกับสิ่งที่เขาจะตัดสินใจเลือกที่จะมาหรือไม่มา
อืม ครับ ครับ
มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้อีฟอะเข้าใจคำว่าสร้างแบรนด์จากการลงมือทำจริงๆใช่เพราะว่า
อ๋อ โอเค
branding อ่ะมันมันไม่ใช่เรื่องของแบบเฮ้ยคุณต้องรู้ทฤษฎีอะไรมาแบบเยอะก่อนอะแต่ความสำคัญคือคุณชัดเจนแค่ไหนว่าคุณเป็นใคร
อือ ๆ ๆ ครับ
คุณเลือกวิธีที่จะสื่อสารกับกลุ่มเป้าหมายได้ตรงแค่ไหน
อืม แบรนด์มันคือการเป็นตัวเองอา
ใช่ชื่อสิ่งที่อีฟจะสื่อก็คือว่าตัวอีฟเองอ่ะไม่ได้แบบจบเรื่องของ branding โดยตรง
อืมครับ
แต่ว่าเข้าใจ branding จากการที่
ทำ
รู้ว่า ค่ะเข้าเข้าใจ
ทำใช่ไหม
branding กับการทำแล้วก็เข้าใจเลยว่าแบรนด์เนี่ยมันจะชัดเจนอะเกิดจากแรง drive ของผู้ก่อตั้งหรือว่าผู้
อืม ภาษาเขาเรียกว่าแบรนด์
เราเป็นเจ้าของ
ดี เอ็น เอ ว่ากันเถอะ
อาดี เอ็น เอคือมันคือจะ drive ได้เนี่ยคือหนึ่งคุณต้องเชื่อแล้วคุณต้องชัดมากอะ
อ่า ดี เอ็น เอ ของเจ้าของแบรนด์ อืม ครับ นี่ขนลุกตลอดรายการเลยนะฮะ
มันถึง มันถึงจะเกิดขึ้น
เออ
โดดเด่นอะ
ใช่ครับ
นึกถึงสมมติว่าคนที่เขาเป็นไอดอลหรือว่า
อืม
คนที่เป็นบุคคลในตำนานของโลกก็ได้
ครับ ครับ
ใครก็ตามแต่ที่ลุกขึ้นมายืนต่อสู้อะไรเพื่อสังคมอะ
อ่าครับ
ถามว่าเขาต้องมีความรู้เรื่อง branding ไหมว่าเขาจะสร้างสร้าง personal brand ยังไง
ไม่แต่เขาสร้าง branding ได้แบบ strong มากเขาไม่ได้เรียน
ใช่
marketing มาเนอะแต่มันเกิดจาก
ก็ไม่ได้ marketing มา
action ของเขา
ใช่มันเกิดจากการที่ข้างในที่มันเป็นไฟที่มันปะทุขึ้นมาค่ะต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
อืม อ่าโอเค อืม
แล้วพอไฟมันจุดประกายขึ้นน่ะมันทำให้คนเนี่ยเริ่มหันมามองแล้วว่าทำไมคนนี้มีภารกิจที่ strong มีความเชื่อที่ strong มาก
อืม ใช่ใช่
มีแรง drive ที่ชัดเจนมาก
อา
มันก็จะทำให้สังคมเริ่มหันมาแล้ว
หันมามอง
หันมามองแล้วว่าเออเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
อืม ครับ
เช่นเดียวกันกับทุกธุรกิจก็ควรที่จะต้อง present สิ่งนั้นนะออกมาให้มัน
คุณต้อง strong นะ
เบ่งบานอืม
เอา inner คุณออกมา
ใช่ค่ะ
จริงๆพี่จำคำนั้นได้นะจริงๆในการตัดสินใจเขาเรียกว่าจุดเปลี่ยนเป็นจุดเปลี่ยนในการ
ใช่ อืม
rebrand ของเราตอนนั้นน่ะที่บอกว่าเราต้องยอมรับ
อืม
เนาะคือว่าคนเราอ่ะมันก็เป็นตัวเราแบบ สุดไปทางใดทางหนึ่งแต่เราจะต้องยอมรับว่ามีทั้งคนที่จะชอบและก็ไม่ชอบเรา ต้อง accept ตรงนั้นให้ได้ก่อนนะ
อืมจริง
ซึ่งมันก็จริงนะเพราะถ้าอยู่ตรงกลางก็ไม่มีทางเกิด
ใช่
ไม่มีทางเกิด branding ขึ้นนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เป็นตัวเองแบบสุดอะ
เหมือน อืม
เราไปไม่สุด
เหมือนกับการสร้างแบรนด์มันก็เหมือนกับอยู่กับโลกความจริงอะค่ะว่าเอ้ยเราทำไปแล้วเนี่ยเราต้องยอมรับการตัดสินใจของเราเองนะว่ามันจะมีทั้งคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบเราแต่คนส่วนใหญ่ไม่ยอมรับ
อ่า อืม ครับ ครับ
จะโลกสวยไงว่า
อ่า
เฮ้ยฉันฉันอยากจะ
ฉันจะดูไม่ดีอะไรแบบนี้อ่า
ฉันจะดูไม่ดีฉันต้องเป็นที่รักของคนทุกคนนะ
ต้องบอกว่ายังไงเขาก็ดูมึงไม่ดีอยู่แล้วเนาะคือถ้าเกิดว่า <laughs> ใครที่เขามองเราไม่ดีเขาก็มองเราไม่ดีอยู่นั่นแหละใช่ป่ะ
ใช่
ต่อให้ทำดีแค่ไหนเขาก็ไม่ได้ชอบคุณหรอก
ใช่ ใช่ใช่
ถูกป่ะเพราะฉะนั้นก็ be yourself
อืมใช่
นะ อืม
มันเหมือนกับเริ่มที่จะตัดสินใจได้เมื่อไหร่อ่ะนั่นแหละคือวันที่แบรนด์อ่ะจะเริ่มชัดขึ้นมา
อ่าโอเค
ซึ่งนั่นแหละค่ะมันก็ทำให้อีวาเอาประสบการณ์ตรงนั้นมาแล้วก็เอามาถ่ายทอดผ่านชุ่มฉ่ำ
ครับ
branding เพราะว่ามันเกิดขึ้นจากการที่มันมี
อืม
demand ขึ้นมาเพราะว่าเจ้าของจะเริ่มอยากรู้แล้วเอ้ยเราจะทำยังไงให้เราอะทำคลิปได้ดีมากขึ้น
อ่า อ่า
ซึ่งตอนนั้นถ้าอีพูดเรื่องแบรนด์นะคนไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
เห็นไหมพอพูดยุคเนี้ยคือคนจะเข้าใจทั้งที่จริงๆความเป็นเกลาอะไม่ได้เติบโตจากแค่คอนเทนต์แต่เติบโตจากการเป็นแบรนด์ก่อนคือถ้าแบรนด์มันไม่แข็งแรงอะคอนเทนต์ใครจะอยากมาออก
เข้าใจ อืม ใช่ครับ ถูกต้อง คือมันต้องชัดตั้งแต่รายการแล้ว
ถูกไหมคะ ใช่
Branding ของเราคืออะไร ใช่เปล่า
ใช่ตอนนั้นใช่ค่ะ
ดี เอ็น เอของมันคือเรื่องของความคิดดี ทัศนคติที่ดี
อ่าทัศนคติที่ดีใช่
ทัศนคติที่ดี แนวความคิดที่ดีของ ซึ่งทุกคนมี แต่ไม่ได้ถูกดึงออกมา
ใช่
แต่คุณน่ะไปดึงเขาออกมา
ใช่
แล้วเขากลายเป็นคนดีดีเลยอะ
ใช่
ซึ่งปกติเขาก็เป็น เอ้ย เขาก็เป็นนักร้องนักแสดงธรรมดานะ
<chuckles>
เออ แต่ว่าไม่มีใครรู้ว่า เฮ้ย ความคิดดีของเขาแม่งอยู่ตรงไหน
เขามี
มันคือเรื่องอะไรเออ
ด้วยด้วยเพราะว่ามันคือความเชื่อว่าทุกคนน่ะคือคนที่เขานิสัยดีอะ
อืม
บางทีเขาก็อาจจะพูดไม่เก่งไงแต่ทำยังไงให้ตัวเขาอะสามารถเป็นต้นแบบของใครหลายคนได้
อาใช่ใช่ครับ อืม
ซึ่งเราต้องเชื่อก่อนว่าถ้าเขาจริงในสิ่งที่เขาเป็น
อา
ถ้าเขาจริงในสิ่งที่เขาทำอะหน้าที่ของเราแค่ตั้งคำถามให้มันถูก
ๆ ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะดึงความเป็นเขาเนี่ยออกมาได้เอง
อา ดึงความเป็นเขาด้วยคำถามที่ทรงพลัง
ใช่ใช่
อืม
คำถามที่ใช่มันจะดึงคำตอบที่ใช่ออกมา
อา โอเค แล้วผมถามนิดหนึ่ง อันนี้เป็นข้อสงสัยส่วนตัวนานแล้ว ทำไมถึงใช้ชื่อคำว่าชุ่มฉ่ำ
แม่เอาเอาตรงๆมา
เอาตรง ๆ <laughs> มีมี
<laughs> ก็
มีไม่ตรงด้วยเหรออ้าว
มันนี่ก็คือตอนนั้นน่ะเหมือนไปประชุมกับผู้ใหญ่ แล้วคือพี่ข้างๆเนี่ยเขาก็ถามมาว่าหนูหนูทำอะไร
อา
เราก็เล่าให้เขาฟังว่าอ๋อเนี่ยค่ะหนูสอนเรื่องนี้อยู่ ตอนนั้นคือยังเป็นแบบชื่อส่วนตัวชื่ออีฟอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เขาก็ถามว่าอ้าวแล้วหนูมีบริษัทหรือเปล่า
อืม อือฮึ อือ ๆ
เพราะว่าเขาเหมือนเป็นบริษัทใหญ่มาก เรารู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวเขาจะจ้างฉันซึ่งแบบถ้าฉันนะไม่มีบริษัทอะ
อืม อ๋อ อา ๆ มันจะแมตช์ไม่ได้อาแมตช์ไม่ได้อา
มันจะมันจะแมทไม่ได้นี่ก็เลยแบบตอนนั้นติดพูดคำว่าฉ่ำเห็นไหมพูดมาก่อนการ
อาฉ่ำ
เราก็เลยพูดออกไปเลย ชุ่มฉ่ำ Branding ค่ะ
อ๋อ
อ่า เราก็เลยเหมือนโอเคเอาชื่อนั้นไปจด
โอเค
เนี่ยคือความตรงไปตรงมาที่สุด
อืม
แต่สี่ปีให้หลังเวลาผ่านไปเพิ่งมาตกผลึกได้กับชื่อชุ่มฉ่ำ
ครับ
Branding
ว่า
ว่าทำไมเราถึงต้องชื่อนี้
เออ ทำไม
ทำไมใช่ไหมคำว่าสร้างแบรนด์นะคะ
อา อืม
มันจะสร้างไม่สำเร็จถ้าจิตใจอ่ะไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความชุ่มฉ่ำ
อืม
คือถ้าจิตใจมันแห้ง
มันเหี่ยว
มันเหี่ยวมันแห้ง
มันเหี่ยว อา
แล้วมันจะเอาแรงที่ไหนไป drive
มันจะเอาที่ไหนไปเออเขาเรียกว่ามันไม่มี
อืม
inner ที่จะ drive ตัวเองออกมา
ใช่ เราก็เลยรู้สึกว่าเป็น
เคยเป็นไหม? เป็น <laughs> ทุกคนเป็น
เป็น เป็นอยู่แล้วนี่ขนาดเราเป็นนักสร้างแบรนด์อะ
อืม ๆ
มันเป็นธรรมดาที่เราคงไม่มาอวดอุตริว่าฉันต้องสมบูรณ์แบบตลอดเวลาถูกไหมคะ
ครับ เออว่ะจริงๆ อืมๆ
ต่อให้คนคนจะเก่งแค่ไหนอะมันจะต้องมีวันที่
ใช่ครับมี มีวันที่อารมณ์มันไม่ได้เออข้างในมันไม่ใช่
อารมณ์แบบว่าขึ้นลงอืม ข้างในมันไม่ใช่อืม
นะอกหักรักคุดตุ๊ดเมินอะไรอย่างงี้
ไม่
ใช่เปล่า <chuckles> อา
<laughs> เออ <laughs> ก็เลยเหมือนเข้าใจความหมายของคำว่าชุ่มฉ่ำมากขึ้น แล้วก็เลยอยากจะถ่ายทอดให้กับผู้ประกอบการ
อืมครับ
หลายคนเนี่ยเข้าใจค่ะว่าการจะสร้างแบรนด์เนี่ยมันเกิดจากจิตที่ชุ่มฉ่ำนะ
อืม
คือเราจะไม่ได้พูดแค่ผิวเผินเรื่องของทฤษฎีเรื่องของการสร้างแบรนด์ค่ะแต่อีฟจะขุดลึกเข้าไปถึงขั้นจิตวิญญาณเพราะว่าเราเชื่อเรื่องความยั่งยืนถ้าเกิดว่าไม่เป็นสิ่งนั้น
อือ ๆ ๆ อาข้างในเลย ครับ
ถ้าเกิดว่าไม่จิตใจไม่ชุ่มฉ่ำกับสิ่งนั้นอะพูดไปแล้วมันยังไงต่อ เดี๋ยวทำก็เลิกกลางทาง
ใช่ครับ มันไม่เต็ม
มันไม่เต็มมันไม่เต็ม
มันไม่เต็ม นี่พอพูดพอพูดภาพ คือไม่เห็นภาพชัดเลยว่าแบบ อ๋อ คือ เออว่ะ แม่งต้องฉ่ำข้างในอะ
ใช่ไหมตอนต้องฉ่ำข้างใน
มันต้อง อืม กลมเต็มฉ่ำพร้อมที่แบบดึงออกมา
อ่านึกถึงพี่เบียร์ตอนที่ก่อน rebrand รู้สึกว่าจิตใจมันแบบเวลามันไม่ชัดเจนมันเป็นยังไง
อา ครับ มันก็ไม่ชัดเจน แล้วมันก็ แล้วกูทำอะไรดีวะอา
อ๋อ
แล้วกูทำอะไรดีวะ แล้วทำแล้วมันจะ จะใช่ไหม
อ่า
แล้วมันก็บางคนก็จะไปติดอยู่กับ มันเป็นเนินของความโง่อะ คือเหมือนกับว่าเราเคยฉลาดใช่เปล่า
เออ
แล้วเราก็คิดติดอีโก แล้วเราก็คิดว่าเราฉลาด
อืม
ซึ่งจริง ๆ มันจะต้อง ต้องยอมโง่ ยอมเข้าใจตัวเองก่อนว่าเราไม่รู้
อ่ายอมรับใช่ไหมขั้นแรกยอมรับก่อน
ยอมรับก่อน ยอมรับตัวเองก่อน พอยอมรับได้แล้วมันจะไปได้ต่อ เพราะเราจะรู้ว่าอะไรที่เราขาด
อืมแต่คนส่วนใหญ่บางที
อา ไม่ ไม่ยอมรับไง
ไม่ยอมรับไม่หากระจกมาสะท้อน
ไม่ยอมรับ เออ จริง ๆ ก็มันต้องอยู่ที่เขาด้วยนะว่าเขาอยากส่องหรือเปล่า
อ่าใช่ใช่
ใช่เปล่าวันหนึ่งเขาอยากจะส่องกระจกตัวเองหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดยังมีอีโกอยู่เต็มอะ
อืม
หนาแน่นอะ ก็อยู่อย่างนั้นแหละ อยู่อย่างนั้นจริง
อืม
ๆ อยู่อย่างนั้นจริง ๆอะ
อืม
โอเคพอ
แล้วพอวันที่เหมือนแบบว่าตัดสินใจ rebrand เราก็รู้สึกว่าจิตใจมันเปลี่ยนไปไหม
ครับ ก็ตัดสินใจไง มันเกิดจากการตัดสินใจก่อน
ตัดสินใจ
รู้ตัวเองก่อน และรู้ว่า เออ อยากส่องกระจกแล้ว เสร็จแล้วก็ตัดสินใจ เป็นเรื่องที่ทุกอย่างมันต้องตัดสินใจ
ต้องยอมทิ้งใช่ไหมทิ้งบางอย่าง
เออใช่ครับใช่ครับ แล้วตัดสินใจ พูดว่าตัวเองตัดสินใจกับตัดสินใจจริง ๆ มันต่างกัน การที่เราบอกเฮ้ย
อืม
เราตัดสินใจจะทำ rebrand แล้ว แต่ว่าในใจเราอะยังไม่ตัดสินใจเลยว่า ยอมรับได้ไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้
อืมอืม
อาเนี่ยถ้ายอมรับได้แล้วนั่นลุย นั่นคือเรื่องตัดสินใจจริง ๆ อาก็เนี่ยคือความชัด
อืม เออความชัด
ความชัดของตัวเองนะครับว่า
ใจมันก็จะฉ่ำ
เอ่อ แล้วก็พอตัดสินใจได้แล้ว
ใช่
ฉ่ำแล้วนะ มันจะไม่มีอะไรมาหยุดเราได้ ถูกต้องครับ
มันมันคือความยั่งยืนที่เกิดขึ้นหลังจากที่แบบจิตใจมันฉ่ำแล้วมันเห็นแบบหนทางที่มันชัดขึ้นเพราะมันต้องสอดคล้องกับตัวเองเนาะ
ใช่ครับ อืม ใช่ บางครั้งเราก็ ถูกต้องครับ แล้วบางทีมันจะทำให้เรารู้สึกว่าแบบ I don't care
ใช่จะสร้างแบรนด์ได้ต้องมีความรู้สึก
เออ คือ I don't care อะครับ แต่มันอยู่ที่เราเลือกอะว่าเราจะเอาแบบไหนนะ
อืม
บางทีมันก็สุดโต่งมากไปมันอาจจะไม่ใช่เรา ก็เป็นของคนอื่นไป
อืม
เราก็สุดแบบนี้ของเรา
อืม
ก็ ก็ตามนั้นอะนะ คือตัวของใครของมันน่ะ
อืม
อา
อืมคือมันเหมือนกับเสน่ห์ของการสร้างแบรนด์อะเราจะรู้สึกว่าเราวิ่งอยู่บนลู่ของตัวเองเราจะไม่มานั่งแบบว่า
เออ เฮ้ย ดูคนอื่นสิวิ่งถึงไหนแล้วอาใช่ไหม
เออเออมันจะไม่ได้มานั่งคิดแบบเครียดแบบนั้นอะแต่ถ้าเกิดว่าคุณสร้างแบรนด์ไม่เป็นอะแล้วคุณไปสนโฟกัสแค่การตลาดคุณก็จะสนใจแค่ว่า
อืม ไอ้นั่นทำอันนี้แล้ว ฝั่งนั้นทำอันนู้นแล้ว
ฉันแพ้อยู่หรือเปล่า
ฉันแพ้อยู่หรือเปล่า
ใช่มันจะมีใช่มันจะมีอยู่ความคิดเปรียบเทียบตลอดเวลาเพราะว่าคุณไม่ได้สร้างแบรนด์
ทำไมฉันไม่ได้ทำเรื่องนี้ อืม ใช่ครับ อืม นี่ขอโทษนะไม่ได้ปวดขี้นะ แต่ขนลุกตลอด ตั้งแต่ <laughs> คือนั่งคุยเออ
ฉ่ำมาก
นั่งคุยมาเนี่ย เออ แม่งแบบแต่ละเรื่องนี่โคตร
มันลง detail เนาะ
เออ มันโคตรเป็นประโยชน์ ถ้าเขาตกผลึกกับเรานะ
ใช่ใช่
ถ้าเขาตกผลึกกับเรา
เพราะว่าการสร้างแบรนด์คืออันนี้เรายังไม่ได้แตะทฤษฎีอะไรช่ำนะแต่เราพูดถึงความเป็นมนุษย์ความเป็นชีวิตของเราก่อน
อืม ๆ ๆ อา ใช่ครับๆ
อืมมันสอดคล้องกัน
โอเคครับ แล้วก็เนี่ยอยากจะบอกว่าเป็น Key Success ที่สำคัญนะครับ ถ้าคุณตกผลึกไปกับเราที่เรานั่งคุยกันอยู่เนี่ยนะครับ ผมว่าคุณได้ประโยชน์มากมายเลย ทีนี้อยากจะถามก่อนว่าหลังจากที่เกลาแล้วเนี่ย ผ่านเรื่องเกลารายการเกลาแล้วคุณอีฟไปไหนต่อ?
มันมี demand ขึ้นมาเจ้าของจะเริ่มอยากรู้แล้ว เอ้ย เราจะทำยังไงให้เราอะทำคลิปได้ดีมากขึ้น มีช่วงที่ปัญหาเกิดขึ้นกับสุขภาพของเรา
อืม